อืมเรามาจับหอยอเมริกานะครับกินกินได้ใช่ไหมครับเนี่ย
เออ
ด้วยกันได้การทำงาน
ปิ้งปิ้งหรือว่าต้ม
ได้
คิดเห็นไม่ตรงกันไม่เป็นไร
ต้ม
ต้มโอ
ถ้าย่างนี่อย่างนี้เลยครับ
้ ต้ม ย่างโอ้จับหอยอเมริกานี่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 ครับนี่อีกตัวครับอืมหอยอเมริกา
อืม เอ อ ตัวเล็กเปล่า
ได้ครับได้อยู่
ยกไม่เอาได้อยู่เนาะ
ได้ได้อยู่ครับนี่หอยอเมริกา
นี่คือ
นี่
ไอเชอรี่ของกาน่า
กาน่า
อ่า
โอ้โห
เป็นอ่าเป็น ทากกาน่าหอยทากกาน่า
หอยทากาน่า ตัวนี้นะครับมีเยอะครับมีเยอะฝนตกมันจะออกมาเยอะมากเลยครับผมอืมเดี๋ยวเรามาดู
เชอแอฟริกา เออฝนตกมันจะออกมา ไอ้ให้ออกงาน
นี้เนี่ยจะมีการตั้งโต๊ะเจรจาแปด
นี่ นี่อีกครับนี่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
รือกันที่พรรคประชาชาติแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาก็จะ
อืม นี่ครับ นอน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 อีกตัวครับนอนนอนนอนเยอะแยะไปหมดเลยได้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 โอ้ยอุ้ย
ตัวเล็กเว้ย
ตัวเนี่ยนั้นเป็นท่าน
ทำไมเซอะ
ไหมคุณวันนอมูฮัมหมัดนอ
นายพรานเราเซแล้วครับผมอืม
สะดุดเหล็กเนาะ
เอาไปปิ้ง ปิ้งใช่ไหมครับ
ปิ้งก็ได้
ปิ้งก็ได้
ย่างก็ได้
นี่
ได้ทั้งสองอย่างแต่ถ้าปิ้งมันจะได้รสชาติ
ปิ้งก็ได้ มันจะแห้ง
อ่ามันจะแห้งไง
มันจะแห้งอ๋อ
ถ้าต้มเรา
ต้มเนี่ยมันจะ
เอาขี้เอาเคอออกหมดให้เหลือแต่หัว
แฉะแฉะ
อ่ามันแฉะหน่อยยางมันเยอะไง
อืม
นั่นแหละตัวยางแหละคือตัวยา
แล้วก็จังหวัด ภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ผมว่ามันน่าจะเปิดอยู่แถวนี้แหละครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวนี้แหละแถวกอหญ้านี่แหละ
อืม
นี่นี่นี่ครับ
นี่
เขาเรียกกินได้เลย
ชาติเองเขาก็คัดค้านมาตลอด
เยอะเยอะเยอะตอนเช้ามันจะออกมา
เออที่ว่ามัน
นี่นี่นี่อีก
พืชผักผลไม้ไม้น่ะบอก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 
นี่นี่นี่พี่วุฒิกองนี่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 
อ่า
นี่นี่นี่ นี่ครับนี่นี่นี่
โอ้โห หอยทากกินหมดเลย
เฮ้ยมันหลบอยู่นี่มันหลบอยู่นี่
เออของฉันนี่สวยมาก้เลย
เอ ยนี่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 
เออนี่นี่นี่มางี้อ่านี่นี่นี่
จัดไปจัดไป จัดไปจัดไปให้
โอเคผ่านผ่านตรงนี้ผ่าน
อืมนอนตรงตรงเหล็กอีกตรงเหล็กตรงเหล็ก
อ่า
มีครับโอ้โห ตรงเหล็ก มีตรงเหล็กตรงเหล็ก นี่ครับผม
ก็อาจจะชัดเจน
ได้เป็นโลอ่ะผมว่าได้เป็นโลอ่ะ
เออ
ได้ได้ นี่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 อีกนี่อีกครับนี่อีกนี่อีก นี่โอ
นี่อีก้
ยนี่นี่อีกนี่นี่โอ้โห
โอ้
โอ้โหดงเลยอ่ะ
เออนี่นี่ของแท้เลยเนี่ย
เออดงดงมาเลย
อืมลงเลยเราต้องจับไปให้มันแบบ
โอ้โห อืมเดี๋ยวเรามาจับหอยกาหน้าก่อนครับหอยกาหน้า
อ่า หอยทากกาหน้า
หอยทากกาหน้ากินได้ครับกินได้ไม่ไม่ไม่เบื่อครับไม่เบื่อ
ตอนเช้าก็เห็นหน้ากันเหมือนเดิม
เออ ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ไม่เบื่อไม่เมาครับ
ไม่เบื่อกินได้ เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ได้ครับ อยากลองอยู่อยากลองอยู่แต่
อ่าอ่า ไม่กล้า
ไม่กล้า <laughs> อยากลองอยากลองแต่ไม่กล้าครับ
กล้าหรอก
อืม มันเยอะเกิน
เออ
นี่นี่นี่อีกพี่วุฒินี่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  นี่นี่ นี่ โอ้โห
มา ได้เลย นี่ได้เลย
นี่อีก
เออ
นี่อีก โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
มันเล็กไปหน่อยวะ
อืม
พอได้อยู่
เป็นโลอ่ะเป็นโลอ่ะ
เราเอาหัวมัน
อืม เอาไปต้มจิ้มแจ่วแล้วว่ายังไงแล้วว่าต้องปรุงต้องก้อยต้อง
เอาหัวแล้วแต่
ก้อยใส่
เราอยากจะก้อยก็ก้อยแต่
ก้อยก็ก้อยได้
เพื่อให้ได้รสชาติก็คือต้มสุกแล้วก็ กินเลย
อ๋อต้มจิ้มแจ่วได้
จิ้มเลย เออ จิ้มเลย
นอนนอนนะครับ ขอกล้วยขอกล้วย มีอีกครับ ท่านผู้ชม นี่ครับกินได้ครับ ใครอยากได้ก็ เก็บอร่อยครับอร่อยครับอร่อยอร่อย อร่อย
ผม
ออกรสรสชาติ
ผม
ขมนิดนึง
อืม
ติดขมนิดนึงนะครับรสชาติ อืม โอเคครับเดี๋ยวฝนตกอย่างนี้มันยิ่งออกดีอ่ะ นะครับ อืม สุดยอดเลยครับผม
ยอดเลยเนาะ
สุดยอดสุดยอด ตะตะไคร้ก็มีเอาตะไคร้ไป
เออต้องเอาตะไคร้ไปดิ
ตะไคร้ด้วยครับตะไคร้ด้วย
เราต้องต้มใส่ตะไคร้
ตะไคร้ด้วยอ่าสักสองหัวครับสักสองหัว อืม แต่เรา
ใบมันเนี่ย โอ้โห
นี่นะตะไคร้เอ
ปลูกตะไคร้ปลูกให้มันขึ้นโคน
อ อืมมัน
ไม่ยอมกิน
นี่ครับตะไคร้ด้วยตะไคร้ด้วย ขอตะไคร้หน่อยเด้อลุง
โอ
เออเพิ่นพ้อดีเพิ่นเก็บหอยก็เลยขอตะไคร้ให้ให้เพิ่นแหน่
ของลูกเนาะ โอ้เราบดกินจักเถื่อจนขึ้นโคนหมดเลย
อืม
มีเวลาเนาะ
<laughs> ขอตะไคร้นะขอตะ ให้เพิ่นต้มกับหอยเนี่ยเห็นเก็บ อืม อืมฮึจัดไปครับจัดไป
ต้มใส่มะขามนี่
ตะไคร้ด้วยอ
ก็ใบมะขามนี่เนาะ
ืม ต้มใช้ใบมะขาม
ไม่ ใส่น้ำจิ้มจักหน่อยเหรอ
อ๋อ โอ้โหแน่ๆขอชมหน่อยครับ เดี๋ยวขอชมก่อน
อ้าวต้ม
โอ้นี่ครับหอยเขาเรียกหอยอะไรนะพี่
โอ้ยท่ากาหน้า
หอยทากกาหน้าครับนี่ครับผมโอ้โห เยอะแยะเลยครับผม โอ้เห็ดละงาก
ตาย
ฮะ กินไม่ได้
ตายอย่างเดียว
โอ้โหไม่ได้นะครับโอ้เห็ดนี้ไม่ได้
อยาก
โอ้นี่โลกว่านะครับพี่น้องเนี่ยโอ้โห อืม
น้อยนะโลกว่านะ
โลกว่า โอเคครับก็ถือว่าสำเร็จขาตะไคร้
ใส่ตะไคร้เข้าไป
มอนมอนมอน
เออ
มอนไหมครับใบมอน มอนมอนก็มี
ไม่ต้องมัน
มอนไม่ไม่ไม่เข้า
มันไม่เข้ากัน ถ้าใส่มันก็ใส่
มอนไม่เข้า ตะไคร้ใบมะกรูดสักหน่อยเนาะ นั่นละนั่นละอยู่กระดานขวามือขวามือ อยู่ฝั่งขวาครับฝั่งขวา
โอ้
ฝั่งขวาเอ้ย จัดไปครับ
ข่าวเนี่ยเอาประเด็น
โอเคครับผมคลิปนี้จารย์สุขก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ
นะแล้วก็มาให้หลายคนเนี่ยมานั่งดูว่าเอ๊ะตกลงแนวความ
ก็คือ
วันนี้
คิดของว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เป็นวิถี
เออ
ของการเป็นอยู่เนาะครับเนาะนี่
เขาจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้าง
อันนี้คือมันกินได้ครับพี่น้องมันเป็นหอยทากเขาเรียกหอยทาก
ลองดูบางช่วงบางตอน
กาหน้าครับ มันกินได้
คือผมเชื่อว่า skill labor เนี่ยไม่มีปัญหา
นะครับผม
หลายคนอาจจะได้มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ อยู่แล้ว
ลองลองเข้าไปดูใน
เป็นไปได้นะครับแต่ในส่วน unskilled labor เนี่ย
Google ก็ได้ครับถ้า
ก็ต้องประเมินว่า
ยังไงเดี๋ยวลองไปใช่
สี่ร้อยห้าสิบอาจจะทำให้จะมีบทบาทสูงกว่าคนตกงานหรือว่าสูญเสีย
ลองไป search ดูครับผม
ลองตรงนี้
นี่ครับ
ค่ะก็เป็นเป็นความกังวลค่ะแล้วก็เป็นความกังวลที่มาจากตอน
โอเคครับคลิปนี้จารย์สุขก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมโอเคครับ
แรงกว่านี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการตก
สวัสดีครับ
ก็ต้องดูความตื่นตัวของ